สวัสดีนะคะ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาดู ดอกของโลบิเวียนะคะ อันนี้คือ ยังเป็นตุ่มดอกอยู่นะคะ เขายังไม่บานเนาะ เนี่ย ดูดิคะ คือแบบ เยอะมากเลย นี่ แล้วก็ต้นนี้ ก็กำลังจะบาน อันนี้น่าจะบานพรุ่งนี้เนาะ เนี่ย อันนี้ก็เป็น ตุ่มดอกเขา เยอะมาก ช่วงนี้น่าจะเป็นช่วงฤดูดอกของโลบิเวียนะคะ เนี่ย ตอนนี้คือพามาดูตอนที่เขายังไม่บานนะคะ เดี๋ยวเราก็จะวางเขาไว้ตรงนี้ก่อนเนี่ย ถ้าเขาบานเดี๋ยวจะพาเพื่อนๆมาชมอีกทีหนึ่ง ดูวันนี้อยากอยากให้ชมวันนี้มากเลย คือแบบ ถ้าบานพร้อมกันนี่แบบว่าน่าจะสวยมากๆ นี่เนาะ เนี่ย อันนี้น่าจะบานก่อนนะคะ ภายในวันสองวันนี้แหละ น่าจะบาน กับดอกอันนี้ค่ะ แต่ส่วนที่เหลือเนี่ยน่าจะอีกหลายวันนะคะ เพราะว่าเขาเพิ่งแทงตุ่มขึ้นมา เนี่ย หัวเล็กแค่นี้แต่ว่าแบบ ดอกมารอบเลยนะคะ นี่เนาะ ถ้าบานพร้อมกันก็จะได้ผสมเกสร นี่ เนี่ย ก็นี่ค่ะ นี่นะคะ บานแล้ว เห็นไหมคะ คือว่าเป็นสีเดียวกันหมดเลย โทนสีเดียวกันหมดเลย นี่นี่ก่อน นี่เนาะ เป็นส้มๆ สองต้นนี้ เหมือนกัน สีเดียวกัน นี่ก็จะเป็น นี่สีส้มชมพู คือว่า เยอะมาก สีเดียวกันเลย เห็นไหมคะ ไอ้ตรงนี้ยังไม่บาน นี่ ตรงนี้ยังไม่บานนะคะ สวย เฮ้ย ตรงนี้ตรงนั้นด้วย เดี๋ยวนะคะ จะพาไปดู นี่ กีบกระทง ดูกีบกระทง เห็นไหมคะ นี่โนโฟ แล้วก็นี่อะไรนะ นี่ตรงนี้ก็มีสีแดงกับสีเหลือง โลบิเวียทั้งนั้นเลยนะคะ สีเหลือง อันนี้น่าจะเป็นอิซินอฟ นี่ ชมพู บานแล้ว เยอะมากค่ะ นี่เทียบ นี่ ชูแมนนะคะ ก็ยังบานอยู่เนาะ แล้วก็นี่ฮามาโตะ ฮามาโตะ ของเรา ก็ เออ นี่อะไรนะ เทอร์บิ สี่ดอก มาสี่ดอกตลอดเลย ไม่มี ไม่เคยมีคู่เลย นี่นะคะ ก็นี่ค่ะ ช้างดอกเหลืองของเรา นี่ บาน นี่ด้วยนะคะ มาริโอของเรา กิโกะ มาริโอกิโกะ คือบานมา อันนี้ จะบานไหม เดี๋ยวเราดูนะคะ แต่เนี่ยบานแล้ว อันนั้นไม่น่าจะบาน ก็อันนี้แมม ดูไว้ค่ะ กับขนแมว ขนแมวมาตลอดเลย นี่ก็ขนแมว